สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลินเปียโชคเลขที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภาวงศ์สุขเลขที่สี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนกร นามสมเลขที่สิบสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุสุมาแซ่ตั้งค่ะ เลขที่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิดาภาสมประการเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
หนึ่ง ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการการตั้งถิ่นฐานของประชากรของภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ พื้นที่ราบลุ่ม แม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ เช่น ลุ่มแม่น้ำสินธุ และแม่และลุ่มแม่น้ำคงคา เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมเก่าแก่ และเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ในขณะที่พื้นที่สูงและแห้งแล้ง เช่น เทือกเขาหิมาลัย และทะเลทรายทาร์ มีประชากรเบาบางกว่าค่ะ
สองพัฒนาการด้านเมืองการปกครอง เอาใหม่นะคะสองพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ มีความหลากหลายและซับซ้อนโดยมีทั้งความก้าวหน้าและความท้าทายที่เกิดขึ้น การผสมผสานระหว่างระบบประชาธิปไตย มรดก อาณานิคม และความขัดและความและความขัดแย้ง และความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนาค่ะ
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียใต้ พัฒนาการทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียใต้ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนหลักจากการลงทุน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน การเกษตรกร และการผลิต ตลาดในกะ ในภูมิภาคนี้มีความสำคัญและศักยภาพทางเศรษฐกิจที่โดดเด่น โดยมีการ ขยายตัวเฉลี่ยประมาณร้อยละหกมากกว่า ยี่สิบ ปี โดยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ เฉลี่ยสูง และมีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
สี่ พัฒนาการด้านสังคมของภูมิภาคเอเชียใต้ พัฒนาการด้านสังคมของภูมิภาคเอเชียใต้มีความซับซ้อนและหลากหลาย เนื่องจากมีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา ตั้งแต่ยุคโบราณที่มีอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ จนถึงการเข้ามาของชาวอารยันและศาสนาพราหมณ์ฮินดู ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองหลายครั้ง ปัจจุบันเอเชียใต้ยังคงเผชิญกับความท้าทายทางสังคม เช่น ความยากจน ความไม่เท่าเทียม และความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนา
ภาคผนวกภูมิภาคเอเชียใต้ประกอบไปด้วย แปด ประเทศ ได้แก่ อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ศรีลังกา มัลดีฟส์ เนปาล ภูฏาน และอัฟกานิสถานค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ